ต่อไปเราก็จะมาทำคอเขาอย่างนี้นะคะ คอให้เขา คอดลงอย่างนี้นะคะ โดยจับสองเส้นทับกันนะคะ สองเส้นให้มันทับกันบังคับเขาอย่างนี้นะคะ ข้างล่างก็เหมือนกัน จับเขาทับกันเลยสองเส้น จะเอาเส้นไหนขึ้นขึ้นข้างบนก็แล้วแต่นะคะ อย่างนี้ค่ะ นะคะ ทับกันไว้ เส้นต่อไปก็เหมือนกัน เราสะดวกเอาเส้นไหนทับ เราก็เอาทับนะคะ นี่จะอาจ ลายแรกๆอาจจะบังคับเขายากหน่อย แต่ลายต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะทับนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนสุด จนครบรอบนะคะ นี่เราก็จะ อันไหนที่ มันจับทับง่ายเราก็จับทับเลยนะคะ มืออีกข้างหนึ่งเราก็จับเขาไว้ก่อน ถ้าเรากลัวเขาหลุดมันหลุดนะคะ เราก็สานอีกลายหนึ่ง คัดไว้นะคะ คัดไว้อย่างนี้เลย เอาลายที่สองคัดไว้ จะ ดัดเขามาทับกันนะคะ นะคะ พอลายต่อไปเขาก็จะ เขาก็จะเริ่มมาทับกันนะคะ เราก็สาน ต่อไปเห็นไหมคะสองเส้นป้าจันจะเอา บิดเขาทับกันอย่างนี้ นะคะ แล้วก็จับเส้นขาวทับเส้นสีน้ำตาล คัดเขาไว้ บังคับเขาไว้นะคะเห็นไหมคะ ลายต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิม เอาเส้นสีน้ำตาลทับเส้นสีขาว เอาสองเส้นนี้ทับกัน จะมาคัดลายข้างบนไว้ เห็นไหมคะขนาดป้าจันว่าป้าจันเลือกแล้วเส้นตอกยัง ยังหลุดออกมาได้เลยยังแตกเลยนะคะเห็นไหมคะ ต่อไป เริ่มเป็นลายแล้ว แล้วก็จับ นี่นะคะ เอาเส้นสีน้ำตาลดัดมาทับ ทับอย่างนี้แล้วก็เส้นสีขาว ดัดมาทับ แล้วก็คัดลายข้างบนไว้ ไม่ต้องแยกเขาออกจากกัน ทำเหมือนเดิมค่ะ ตอกสีน้ำตาลทับ แล้วยกขึ้น อันนี้ก็ทับกันไว้นะคะบิดเขาทับกันไว้อย่างนี้ แล้วก็คัดกันไว้ จะเริ่ม ต่อไป ทับอีก เอาขึ้น สีขาวทับ เอาลายข้างบน คัดจัดให้เขาเข้ากัน ต่อไป เอา ตอกสองเส้นทับกัน ยกขึ้นมา ให้เขาทับกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็คัดเอาคัดไว้ บังคับเขาไว้นะคะ เหมือนเดิม สีน้ำตาล สีน้ำตาลทับ ทับสีขาว สองเส้นนี้ก็ทับกัน เห็นไหมคะทับกันไว้ แล้วก็เอามาคัด จะเสร็จแล้ว ต่อไปเหมือนเดิม ทัดกันไว้ สองเส้นนี้ก็เอามา บังคับเขาไว้ นี่แหละป้าจันบอกว่า ถึงให้ทำเป็นเส้นคู่ไว้นะคะ เวลาเราจับคู่กันเนี้ยมันจะได้ง่าย จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามาคับ แล้วก็บังคับเขาไว้ จะจบ จะต่อสิบสุดจะสุดลายแล้วนะคะ ตัดเขาออกเลย จะสุดลายแล้ว บังคับเขา จะสุดลายแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคน เราก็จะได้คอ อันไหนที่ไม่ทับกันเราก็บังคับให้เขาทับกัน นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ มันแห้งเราก็พรมน้ำก่อน พรมน้ำก่อนเราก็จัด ทำเหมือนเดิมทีนี้ไม่ยากแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ทำลายขัดต่อนะคะ ลายไหมคะตาลายไหมป้าจันใช้ตอกลายเนาะ นี่นะคะลายขัด ทิ้งลงไป ยกหนึ่ง ยกหนึ่งทิ้งหนึ่ง ตอนนี้มันจะมีสองเส้นในหนึ่งหนึ่งลายนะคะสองเส้น อาจารย์จะทับทีละสองเส้นเลยอย่างนี้เห็นไหม ยกขึ้นทีละสองทับสอง แต่ยังเป็นลายขัดอยู่นะคะ สุดลายเราก็จัด ขึ้นอีกขึ้นอีกสักสองลาย เหมือนเดิมสานเหมือนเดิมยกหนึ่งทิ้งหนึ่งทับหนึ่ง แต่ในหนึ่งนั้นมีสองนะคะอย่าลืม เอาขึ้นอีกไหมคะเอาขึ้นอีกไหมจะพอไหมเอาอีกลายหนึ่ง เอาประสานอีกลายหนึ่งแล้วกันรู้สึกยังสั้นเกินแต่กลัวจะตอกไม่พอ ขึ้นอีกแล้วค่อยมาแยกตอกให้มันเข้าปากเข้าบานนะคะ ถ้าเราจะทำให้เขายาวไม่ต้องรีบบานอย่างนี้เราก็เอาขึ้นอีกลองเอาขึ้นอีกนะคะอันนี้จะเหมือนแจกันมากกว่าเอาขึ้นอีก ให้ปากเข้าบานนิดเดียวพออันนี้ไม่ถูกนะคะเราต้องจับเขาทับกันอย่างนี้ ไม่ถูกเราก็ทับกัน ทีนี้เราจะแยกให้เข้าบานนะคะ มันมีสองเส้นนะคะมันมีสองเส้นเราจับเขาแยกออกจากกัน นี่อย่างนี้นะคะข้างล่างก็เหมือนกัน จับเขาแยกออกจากกันนะคะ นี่เรา นี่ทิ้งไปหนึ่ง เห็นไหมคะจับเขาแยกออกจากกันแล้วก็ทิ้ง หนึ่งอย่างนี้ ทิ้งลงไปหนึ่งนะคะ จับเขาแยกออกจากกันเลย นี่ค่ะ เห็นนะคะ จับเขาแยกออกจากกันแล้ว ก็จะเริ่มบานแล้วนะคะ ต่อไปเราก็สานอีกลายหนึ่งขึ้นมา นี่นะคะ ยกหนึ่งทับหนึ่ง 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 นะคะ ยกหนึ่งทับหนึ่ง ยกหนึ่งทับหนึ่ง ยกหนึ่ง ทับหนึ่ง ยกหนึ่ง ทิ้งหนึ่ง ก็จะเริ่มบาน ต่อไปเราก็จะมาเก็บ เก็บลายนะคะ เราสานขึ้นพอแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเก็บ เก็บต่อตรงนี้นะคะ โดยม้วนหักลงมา แบบนี้นะคะ เราก็จะเวลาขึ้น หาเส้นตอกที่ยาวหน่อย สามเส้นนี้นะคะ ขึ้นลายขัดเหมือนเดิมหนึ่ง ยกหนึ่งทิ้งหนึ่ง สอง สาม แล้วก็อีกแถวหนึ่งเหลือสองนะคะ แล้วก็ แล้วก็ หักตอกอย่างนี้เลย แล้วก็ยกเส้นนี้ขึ้น ทับลงไป ตอกเส้นนี้ทับ แล้วก็หัก อันนี้เราหักอย่างนี้เลยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา เก็บลายให้มันเสร็จ เก็บขึ้นมา ทับ ทับ ทีนี้เราก็ เก็บ แล้วก็สอดใส่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้ามัน เอาใส่ยากเราก็ใช้เหล็กแหลมหรืออะไรแหลมๆนะคะ มานำทางเขาก่อน นี้ อันนี้ก็เหมือนกัน เส้นสุดท้าย แล้วก็ บิดให้เขา แล้วก็เสียบ นี่ ตอกมันชอบแตกตรงนี้แหละค่ะ บิด บิด แล้วก็ เสียบ เสียบเส้นแรกนะคะ ก็ดึง ดึงอ่ะ แล้วก็จะ ตัดออกนะคะ ส่วนเกินนี้ออก ป้าจันจะใช้มีดนะคะ เพราะว่าจะเก็บรายละเอียดได้ง่ายกว่า เนี่ยป้าจันจะทำอย่างเงี้ย เก็บรายละเอียดได้เกลี้ยงกว่ากรรไกรนะคะ ป้าจันก็จะเอาออก นี่เลยเราก็จะเก็บ เก็บตอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ลูบขึ้น เอาไปต่อยอดนะคะ ถ้าใครอยากจะทำเก็บปากตรงนี้สวยๆ ส่วนป้าจันก็ยังไม่ ยังไม่ลองฝึกนะคะ การเก็บปากแล้วเมื่อไหร่ ถ้าทำได้แล้วจะมาสอนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าจันด้วยนะคะ เป็นช่องงานรักฝีมือและ DIY สำหรับมือใหม่นะคะ ทำไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน เอาไปต่อยอด เอาไปดัดแปลงนะคะ ได้หลายอย่างนะคะ ทำเสร็จแล้วก็โพสต์ ค่ะ เผื่อได้ขาย เผื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ไหนไม่เรียบร้อยเราก็เก็บนะคะ แจกันป้าจันก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามป้าจัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าจันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของป้าจันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ